วัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ กับ map ที่มีชื่อว่าเทพเจ้าไร้สาระนะครับ ก็มันไร้สาระจริงๆครับ ดูจากผู้เล่นข้างหลังผมก็ดูก็รู้นะครับว่ามันไร้สาระจริงๆครับ แล้วมายืนบนหัวกูอีกไอเด็กเปรต โอ้ยกูจะเปิดคลิปน้อง นะครับ กูสาย้ายที่มามึงก็จะมาตามกูอีก นั่นแหละครับ ถ้าอยากรู้กันแล้ว กับความฮาที่กำลังจะเกิดขึ้นในคลิปนี้ ก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตามให้กับผมตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็รับชมกันได้เลยครับเอมาแล้วนะครับ ดูครับว่าใครจะเป็นพระเจ้านะครับ จังหวะนี้หลุดไปแล้ว พุ่งเขาให้โกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจีเจ็ดนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคมาครับตอนนี้ก็จะแปลงร่างเป็นพระเจ้าแล้วครับแต่วันนี้ไททันกำลังแปลงร่างอยู่ โอ้โหนะครับ ฮะ พระเจ้าเวนอะไรเนี่ยจิ้งเหลนเหรอ
Oh my God!
การโจมตีของมังกรกูจะจิ้งเหลนนี่ใช่ นี่ถ้าไม่บอกคุณว่าจิ้งเหลนจริงเลย จังหวะนี้พระเจ้าโอ้ยใช่จิ้งเหลนนะครับ จิ้งเหลนกำลังยืนอยู่บนอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้จิ้งเหลนอยู่นี่ครับ จิ้งเหลนอยู่กับอยู่บนอยู่บนหลังคานะครับ ตอนนี้ ผมกำลังผมต้องหนี ผมต้องหนีจิ้งเหลนครับ ฮะ มีอะไรอีกเนี่ย โอ้โห มีมังกรนะมังกรกับจิ้งเหลนนะครับ ตอนนี้ แต่ผมบอกผมว่าจิ้งเหลนน่าจะปล่อยมังกรออกมา โอ้โห จังหวะนี้จิ้งเหลนปล่อย ปล่อย เอฟ สิบหก นะครับ ยิงเข้ามาบนหลังคาโอ้โหโดนกูครับ โดนกูครับโดน ผมลองไปดูนะครับ จิ้งเหลนกำลังทำอะไรครับ จิ้งเหลนกำลังมองดูนะครับ จังหวะนี้จิ้งเหลนกำลังมองดูเราจิ้งเหลนฆ่ากู จิ้งเหลนจะฆ่ากูโอ้จมน้ำไม่ จมน้ำกูจะตายกูจะตาย น้ำท่วม น้ำท่วม กูปีน กูโดด กูโลน เอ้า เอาเหี้ย ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูตายแล้วเหรอ กูยังไม่ตายนี่หว่า โอ้เลือดอยู่เลือดกูเหลือแค่นี้ กูว่าน่ากูน่าจะไม่รอด ชัดๆนะครับว่าจิ้งเหลนกำลังทำอะไรจิ้งเหลนปล่อย เอฟ สิบหก ลงมาอีกแล้วครับ จิ้งเหลนเดินหากูแล้วครับ จิ้งเหลนปล่อย ยู เอฟ โอ ลงมาครับ จิ้งเหลนปล่อย เอฟ สิบหก ไปยิงกูครับตอนนี้ เอฟ สิบหก ก็ทำอะไรกูไม่ได้ เออมาดี <laughs> จิ้งเหลนปล่อยทอร์นาโดยิงมาแล้วครับโป้งตายครับ จังหวะนี้จิ้งเหลนใช้ปืนใช้ปืนไฟยิงนะครับ <laughs> จิ้งเหลนลวกคนตอนนี้ย่างคนไปแล้วตอนนี้กันครับกูพูดมั่วไปนั่นแหละ จังหวะนี้จิ้งเหลนปล่อยอะไรมาอีก จิ้งเหลนไม่นะจิ้งเหลนปล่อยโอ้ ตายเลยครับ ไม่น่าพูดกวนตีนแต่จิ้งเหลนเลยแม่งกูตายเลย <laughs> ใช่ไหมเพื่อน อ้าว
What?
เปิดไป ไปรับชมด่านต่อไป เลยโอเคมาแล้วนะครับด่านที่สอง จังหวะนี้ใครจะเป็นพระเจ้า จังหวะนี้ พีบโอเคครับไอ้คนนี้เป็นนะครับโอเคไม่รู้ว่า จังหวะนี้ครับแปลงร่างเป็นไททันแล้วครับจังหวะนี้พาป่าลงมาตู้มเป็นตัวอะไรครับจังหวะนี้ โอเคครับพระเจ้าปกตินะครับเป็นคนปกติโอเคผู้รอดชีวิตกับจากพระเจ้า นะกับหนังสติ๊กหนึ่งอันนะครับเราจะเอาไปยิงพระเจ้านะครับหนังสติ๊กหนึ่งอันยิงเข้าไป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 โอ้แม่งเข้าตีละหกเข้าตีละหก กูจะบ้า <laughs> เดี๋ยว โอ้โหยืนเอ็กเลย แม่งพระเจ้ายืนเอ็กทุกคนโอ้โหแม่งลุมกระทืบลุมยำครับลุมยำ ยิงตาแม่งเลย โอ้โหแม่งกระทืบไปวันนี้ โอ้โหแม่งตายคาตีนเลย <laughs> ไม่รู้ไง มึงยืนนิ่งเหรอโอ้มันเดินมาแล้วเดินมาหากูแล้ว มันเดินมาหากูแล้วมันกระทืบกูแน่กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงมาดิ ไอ้ที่มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วมันจะฆ่ากู <laughs> ตูน ยิงตูดแม่งเลยยิงตูดยิงตูดยิงตูดแล้วตะกุดยิงตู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 ด เราจะชนะแล้วทุกคนเราจะชนะพระเจ้าแล้วพระเจ้าไปแน่พระเจ้าตายโอ้คนชนะครับโอ้ พระเจ้าคนนี้กากมากเลยแม่ง ชนะเร็วจังวะไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเล่นได้นานกว่านี้ไปดันต่อไปสงสัยไปโอเคมาแล้วนะครับใครจะเป็นพระเจ้า จังหวะนี้ใครจะได้เป็นพระเจ้าครับโอ้โห คนนี้ไม่ใช่คนเดิมนะครับเปลี่ยนคนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้พระเจ้ากำลังจะแปลงร่างเป็นไททันครับจังหวะนี้ ตุ้มพระเจ้าเป็นตัวอะไรครับจังหวะนี้โอเคเป็นคนปกตินะครับพระเจ้าจิ้งเหลนนะครับโอเคมาผู้รอดชีวิตกำจัดพระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ มาสัตว์พระเจ้ากูจะยิงหนังสติ๊กใส่ไข่มึง มา <laughs> มันยิงหนังสติ๊กใส่ไข่พระเจ้าดีกว่าเพื่อน เผื่อเราจะได้บุญนะ บุญกับผีนี่ไม่ยิงยิงใส่พระเจ้า มาเพื่อนพายุสายฟ้าพระเจ้ากำลังใส่ฟ้านะครับ ไอ้ยาขี้โกงขี้งกขี้หายเลย มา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  ยิงไข่ไหม <laughs> ยิงตูดก็ได้เอา มาดิพระเจ้าไปไหน พระเจ้าไปไหน พระเจ้า <laughs> โอ้สึนามิ โอ้ลดไปครึ่งนึงเลยเนี่ยลดไปครึ่งนึงเลยมันได้มาหากู มันได้มาหากูแล้วโอ้ย กูล้มเนี่ยกูล้ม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 แล้วอย่าซ้ำดิเออคนล้มแล้วอย่าซ้ำ มาดิกูยิงนางตาติ๊กตั้งแต่ไกลมาดิ ยิงไม่โดนกตีละสองบ้ายิงงี้ <laughs> ไปใกล้ๆหน่อย ไปใกล้ๆหน่อย นี่มันเป็นลาวาหรือเปล่าวะ ว่าใช่อ้าวพระเจ้าตายโอ้เกมจบอีกแล้วน้องกูชนะอีกแล้วไป แม่งก็ทำไมมันง่ายยังวะ <laughs> เดี๋ยวกูได้เป็นพระเจ้าเดี๋ยวกูน่าจะได้น่าจะได้หาหาบอกเลย ไปด่านต่อไปเลย โอเคนะครับดูครับว่ากลายเป็น พระเจ้านะครับจังหวะนี้ ชึบเข้าให้นะครับไม่รู้จะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะน่าจะผิดแหละเออ <laughs> รีบแปลงร่างแล้วครับตุ้ม ตอนนี้ผมจะเออมันเป็นคนละแมปนะครับไม่ใช่ข้าพเจ้านะครับตอนนี้เราต้องหา เราต้องเอาชีวิตรอดจากพระเจ้าให้ได้นะครับพระเจ้าจะเป็นคนฆ่าอย่างได้อย่างเดียวครับเราจะฆ่าพระเจ้าไม่ได้นะ ตามมาอุ้ยมันเดินตามโอ้โหมันโดนทืบแล้วทุกคนมันโดนทืบบ้านครับไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเลวชิบหายเลยแม่งคนโดนทืบบ้านเนี่ยรู้ไหมคนสร้างมากี่ปีมึงรู้ไหม ราคากี่บาทมึงรู้ไหมเออบ้านเขาอะเตะทำไมวะ เออไม่รู้เรื่องเลยมีกูครับกูโดนกูโดนตามหลัง ไอ้สัตว์แม่งโดนโดนสะเก็ดโอ้เหี้ยเหี้ยเตะกู เตะกู เตะกูเป็นลูกบอลเลยอุ้ยโดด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  โอ้โดดโดดกูไปอยู่แล้วอยู่แล้วแต่กู ตามกูมาทำไม ไม่ใช่เมียกู ทุกคนมาเดินตามกูมาเยี่ยมนตึ๊บมันเตะมันเดินมานู่นแล้วทุกคน โอเคมาเมนกูแล้ว สามนาทีผ่านไปนะครับผมเลือดอยู่เท่านี้นะครับ เราอยู่กับเพื่อนก่อน จะมาเพื่อนไปตายด้วยเราถ้าเพื่อนเราถ้าเราตายเพื่อนก็ต้องตายด้วย ใช่ไหมเพื่อนไม่ใช่ไปไหนก็ไปสัตว์ ไล่กูแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยเพื่อนไล่กูเอ้ยมันใจก้อนหินมันดึงกระทืบผมแล้ว ไอ้มันใจก้อนขี้ควายขี้พายแล้วไม่โดนไม่โดนเดินกูหลบโอ้เหี้ยเหี้ยเปลี่ยนเป้าหมาย มันเปลี่ยนเป้าหมายมาฆ่ากู มาฆ่ากูแล้วตืบตืบตืบ ตืบไปโดนตืบไปโดนตืบไปโดนเยี่ยมตามมา มันตามมาอยู่เลย มันตามมาอยู่เลย ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึง กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงไงเนี่ย มึงตามกูทำไม ไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงซะหน่อยมึงตามกูทำไมคิดอะไรเนี่ย มันต้องตามกูอ่ะ มันต้องตามกูมาเพื่อนมาช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนกูเห็นนะไอ้สัตว์มึงในนี้กูเห็นนะ กูฝากเพื่อนเลยที่เป็นเป้าหมาย เดียมเดียมเดียมของผมเนี่ยต้องใช้ เอาแล้วครับตอนนี้กูปามาเพื่อนแล้ว ปามาเพื่อนแล้ว กูแอบครับตอนนี้กูแอบกูแอบแล้วกูลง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 กูตาย ไอ้สัตว์พามาหาเพื่อนกูตายเองไง แป๊บดันต่อแป๊บดันต่อ โอเคหมดต่อไปต้องข้าพเจ้านะครับคุณดูครับว่าใครจะเป็นจะเป็นพระเจ้านะครับเลยผมไปแล้ว จังหวะนี้ ฟาร่าใช่ปะ โอเคครับตรงนี้ เขาเราจะมาดูครับว่าเขาแปลงร่างเป็นเทพเจ้าแล้วจะเป็นรูปร่างแบบไหน จะเป็นตัวเงินหรือทองหรือเปล่า วิ่งเข้าไปโอ้โห เป็นหุ่นไล่กานะครับ ผู้ชีวิตรอดโอเคผมไปซื้อมาแล้วตอนโนผมไปซื้อใหม่อุปกรณ์ใหม่ยิงงูยิงกับยิงกับไปสัตว์ยิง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 ไปยิงไปยิงโตดไอ้สัตว์ยิงโตดยิงโตดไอ้เหี้ยยิงโตดยิงไปเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยมันยิงมัน เพื่อนยิงมัน เพื่อนยิงมัน เพื่อนยิงมันไอ้สัตว์ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงไข่ ยิงไข่ก็ได้เอา ยิงมันยิงมันเลยยิงให้ตาย อยู่ไปเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อนยิงมันให้ตายโว้ยเพื่อน เออนั่นแหละ ไหวเพื่อนไอ้เหี้ยไปใช้บุกบาตยิงผมยิงเราแล้วเพื่อน เราจะไปฆ่าเพื่อนยิงมาเลยเพื่อนยิงมัน ปืนไฟจะโอ้โห พระเจ้าไร้สาระจริงเลยไอ้เหี้ยแม่ง พระเจ้าไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมามาฆ่าคนตายแบบเนี้ยมาดิชอบฆ่าคนเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เออไร้สาระจริงๆเลยแม่งก็ชื่อเกมก็บอกอยู่ว่าไร้สาระ มาดิ มาดิ มาดิมึงลงไปไหนเล่าคนยิงอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย เออ คนยิงอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โหแม่งตะลมตะลม ตะลมตึกมาแล้ว แต่มันแต่มันไม่เห็นกูมึงดูดิพระเจ้าไอ้โง่จริงไงแม่งเห็นกูคนยิงอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่สัตว์ไม่เห็นเนี่ย เกียร์นี่มันชอบทำลายของนี่หว่าไม่ฆ่าคนแล้วมันทำลายของข้าวของมาแล้วเนี่ย ยิงแม่งให้ตายโหงเลยดีกว่า ไม่สนเฮียอะไรแล้วกูมา มา มึงมามึงจะไปไหนแล้วกูอยู่นี่กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย กูอยู่ข้างหลังมึงตายไปซะไอ้ควาย ผมพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ คลิปหน้าแต่วันนี้บ๊ายบาย